Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เฮ้ย
จะจัดต้นคริสต์มาสนะคะ
ปีนี้มีหิมะเทียมด้วยเหรอ
หิมะเทียมซื้อมาเผื่อไว้ก่อน
ว้าว
<laughs> ต้องแกะโพลีออกมาแบบ มารินก็คือสนุกแล้วแหละ มีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะลูกสน
แล้วลูกไม่สนเป็นไง
ลูกไม่สนก็คือลูกไปนอน <laughs> ก็คือแบบมารินเลย หน้าตึงแต่แบบสนใจมาก
The future is now.
นี่จ้าคือสิ่งที่ได้มาจากวันนั้นที่ไปเดินมา
ทาดา เฮ้ย
จะจัดต้นคริสต์มาสนะคะ
ปีนี้ปีแรกที่เราจะเอามารินมาช่วยจัดต้นคริสต์มาส
คือปีที่แล้วเนี่ยยังไม่รู้เรื่องขนาดนี้แม่มีของอะไรมาให้มารินเล่นด้วย
นี่มิวเขาไป ซื้อมาเองคนเดียวเลยนะเนี่ย
หนูก็ไปตะลุยมาเลยค่ะ
นี่คืออะไรมีหิมะเทียมด้วยเหรอ
หิมะเทียมซื้อมาเผื่อไว้ก่อนมีแบบว่าโบแดงด้วยเผื่อไว้ก่อนแล้วมีการ
นี่มิวคุมโทนไหมเนี่ยเหมือนคุมเหมือนกันนะเนี่ย
คุมโทน
มีนกฮูก
มีนกฮูกด้วยมาดิดูเยอะ
มีนกฮูก
นกนกนก
ว้าว มิวบอกว่าพี่คนขายบอกว่าจะไม่พอหรอ
ใช่เนี่ยว่ามันก็ซื้อเยอะแล้วนะตอนเลือกคือเลือกมันมากมันบอกว่าต้นที่บ้านอ่ะมันประมาณแบบ 9.5 ฟุตมันพอไหมเขาบอกว่าอาจจะไม่พอ
เฮ้ย
มีการช่วยโยนด้วย
โอ้น่ารักเชียว
เฮ้ยมารินมาช่วยกันเร็วต้องแกะโพลีออกมาแบบ มารินก็คือสนุกแล้วแหละ
โอ้โอ้ ฮ่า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 คุณมาริน
แตกไปหนึ่งอันนั้นสวยด้วยนะ
น่ารักสุดเลยคุณมารินคว้าเราอีกลูกหนึ่ง
เข้าใจเลือกทำแตกนะลูก
แตกเลยค่ะมาริน ง่วงแล้ว
ง่วงแล้วช่วยแขวน
ง่วงแล้ว ไม่แข็งนะครับ
มารินแขวน เฮ้ยมาช่วยค่ะ นี่มารินดูนะเราจะมาแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะมารินผู้ล่องลอยเราก็ง่วงมากแล้ว
ตอนนี้ง่วงมากแล้ว
มารินใส่เองตรงไหนเนี่ย
เย้
มารินค่ะแม่ว่ามารินเป็นนอนดีกว่าลูกทางนี้ป๊าป๊ากับแม่จัดการเองโอเคไหม พรุ่งนี้มารินตื่นมาเนี่ยสวยเลยเต็มต้นเลยโอเคเต็มต้นเลย โอเคโอเค
โอเค ขออนุญาตเอามารินไปนอนก่อนนะครับ
แปรงฟันก่อนลูก
Oh, jingle bells, Jingle all the way.
แต่จริงนะ พอดูอย่างเงี้ยเหมือนมิวซื้อมาเยอะมากเลยนะ เทียบกับขนาดต้นก็แอบดูว่ามันไม่เต็มจริงๆ
จริง ว่ามันไม่เต็ม คือตอนแรกก็น้อยกว่านี้ด้วยนะ ไม่ได้มีแบบ basic แบบนี้เลย เพราะว่าคิดมัน basic เขาก็เลยไม่ได้
เลือกแต่สวยๆแปลกๆ
เราก็คือซื้อมาเต็มตะกร้าแล้วอะแล้วก็พอมาจ่ายตังค์ก็บอกถามเขามันพอไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโอ๊ยไม่พอเลยค่ะอีกเยอะเลย
เหรอ
เราก็เลยซื้อแบบไอ้พวกเนี้ยเผื่อมาเอามาถมให้มันแน่นๆนี่ก็แบกมาแบบ 3-4 ถุงแล้วนะตอนซื้ออะ
เขาไปลุยเองเลยนะเนี่ย
นี่มีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะลูกสน
แล้วลูกไม่สนเป็นไง
ลูกไม่สนก็คือลูกไปนอน <laughs> ก็คือแบบมาลินเลยลูกไปนอนแล้วลูกไม่สนแล้วฉันจะนอนแล้ว
อันนี้ไม่มีตัวแขวนเขาให้มาเป็นแบบนี้ แต่บ้านเรามีเด็ก เราก็เลยกลัวว่ามันจะตำก็เลยเดี๋ยวจะใช้เชือก กลายเป็นว่าต้องมานั่งร้อยเชือกกัน
ต้องใส่ลึกๆหน่อยเนาะกันมารินมาดึงไอ้พวกแตกได้ก็คือไว้สูงๆหน่อย
นี่ก็แตกได้
บ้านลูกกำลังซนก็มีงี้แหละ
<laughs> โห อยู่ใกล้ต้นคริสต์มาสนึกว่าซันตี้ที่ไหนเนี่ย
ซานตี้
แล้วบนนั้นใครจะไปขึ้นไปติดเนี่ย
นั่นน่ะดิ หลังจากติดมาสักพักก็ยังไม่ถึงไหนใกล้แล้วค่ะ
ใกล้จริงปะคะ
ใกล้แล้วค่ะมิวว่านะเราอาจจะติดแค่ฝั่งที่มองเห็นเป็นการโกงเล็กน้อยก็ยังเหลือเยอะนะเนี่ยน้องนกฮูกก็มาแล้วด้วยสูงๆยังโล่งอยู่เลยต้องปีนหน่อยละไปมาก็เริ่มพอแล้วนะ
ใช้ได้ไหมคะคุณแม่
สวยอยู่นะ ดูว่าสวยอยู่นะหมดแล้วจ้า
หมดแล้วยังไม่ขึ้นรอยเลย
บนนั้นยังไม่มีเลย ข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังยังเป็นชีเปลือย
<laughs> เสร็จแล้วเอาของปีที่แล้วมาเสริมแล้วแหละ
สมัยจีบกันเรามีต้นแค่นี้
ใช่
มิวก็มาช่วยติดที่คอนโดเราตอนมิวเอาต้นนี้มาผมตกใจนะ ผมไม่คิดว่าต้นใหญ่ขนาดนี้
คือ ต้นเนี้ยเป็นสิ่งแรกที่มาในบ้านนี้เลย
กินไปเต็มบ้านแล้วเนี่ย
นี่มีการปีนแล้ว
จะร่วงแล้วเนี่ย ตอนแรกมีปัญหาว่ายอดมันเอียงครับ
<laughs> ยอดมันเอียง
ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันเอียงกลับมาบ้าง
อะไรมาแบบดึงมาช่วยดึง
เฮ้ย
อ่ะโอเคนะ
ได้ไหม
<laughs> ตอนนี้คือกลายเป็นว่า <laughs> เอียงฝั่งนี้แทน
แล้วทำไง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสามีตก เสร็จแล้วค่ะนี่ <laughs> เล่นหนังอินเดีย เดี๋ยวเราจะต้องซื้อผ้ามาปูตรงนี้ปิดไว้แล้วคิดว่าเจ้าเท้าวันนี้เนี่ยมาวางโผล่ออกมาจากต้นคริสต์มาสอันนี้สวยนะเนี่ย ระวังลื่นปรึ๊ด เสร็จแล้วนะสวยแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมิวคิดว่ามันจะลองไปซื้อ Red Velvet มาปุ๊บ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 เพิ่มเติมเพื่อให้เพิ่มสีแดงนิดหน่อย
เย้ปิดจ็อบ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 
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
นี่เรามาอยู่ที่
เย้
งานคริสต์มาส
งานคริสต์มาส
ที่สยามแคมปินสกี้นะคะ
วันนี้เขาจะมี ceremony จุดไฟต้นคริสต์มาสซึ่ง happening มากเลยเราตกใจกับ scene กับ
Happening มากคนเยอะมาก
feel มาก มันเหมือนแบบเข้า mood holiday ไปแล้วเลยเนาะ
เพราะวันนี้มารินจะได้มาแบบเจอซานตาคลอสเจอแบบงานที่มันเป็นเรื่องเป็นราวปีที่แล้ววันเราก็มีแวะมาตอนนั้นมารินเด็กมากเราก็แบบยังไม่รู้เรื่องตอนนี้มารินรู้เรื่องแล้วเราดูว่ามารินจะชอบหรือเปล่า
รู้นะว่ากลัวคนแล้วแบบเพราะแบบ
คนเยอะเหมือนกันมารินกำลังลงมากำลังแต่งตัวอยู่
มารินไปไหนคะ มารินไปงานเหรอคะ แล้วรองเท้าหนูสวยๆกว่านี้ไม่มีใช่ไหมแล้วหนูถืออะไรมา สวยคนสวย
What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
หน้าตึงแต่แบบสนใจมาก
ตอนเป็นปลาบึกอะครับ น่าจะอย่างเงี้ย เวลาสนใจแบบคนเยอะน่าจะดู
ชอบ
Stun stun มาริน stun
stun stun ในความแบบ
อลังการงานสร้างของทุกอย่างมีดนตรีมีดนตรีมิว
อลังการ stun ชอบ
มารินมาริน มองกล้อง
คืองงนะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in
เบลเลอร์เลยดู
We got into a drifted bank and then we got upside. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells.
จบงานแล้วค่ะ
เก่งมากเลย อยู่จนจบงานเลย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เขาแบบดูง่วงตั้งนานแล้วนะเนี่ยแต่เดี๋ยวรีบขึ้นไปอาบน้ำนอนกันค่ะ ก็2 ทุ่มแล้วเนี่ย พนักงานเกิด
เอาถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะเชิญค่ะเชิญ
ออกค่ะ ออกค่ะลูก ออกค่ะ
ติดใจ ง่วงง่วง
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เฮ้ย อยากลงใหม่ป้า
สนใจ
ตาก็อุตส่าห์ยั่วหน้าดูเลย ชิวๆน้องชิวๆแทนที่จะเป็นลงน้ำกลายเป็นมานั่งดูคุณตาว่ายน้ำ วันนี้ไม่จอย
เอียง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 หัวหนักหัวหนัก